Baby girl just wanna be to school in the first time แค่อยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าพี่จะโทรหาเพราะฉันต้องเข้าเรียนเดี๋ยวจะไม่มีเวลาได้โปรดนะเธอมาเจอกันสักไม่ก็อย่าปล่อยให้รอนานการได้คุยกับเธอนั้นมีคุณค่า
สวัสดีครับ ถือยังไงดี อืม วันนี้เราอยู่ในช่อง Poom Poom Channel นั่นเอง ช่วงนี้ลมหนาวก็เริ่มมาแล้วนะฮะ นี่ ลมหนาวมาถึงวันไหนไม่รู้จำไม่ได้ มาตั้งแต่วันที่สิบสามมั้ง ดู แล้วก็เขาไปตักกุ้งเลยนะ
โอ้ โอ้ยร้อยเดียว
เนี่ยเลยครับ เออ นี่นี่นี่เผื่อใครยังไม่เห็นทีม เออแล้วจะบอกอะไรให้นะไอ้ที่ผมไปลงคลิปสองสัปดาห์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมนี่ไม่ใช่ขี้เกียจนะแต่ว่าไม่มีเวลาทำ ขี้แตกอะไรแน่ ไม่ขี้แตกครับเนาะ เออ แล้วผมจะมาเล่า ถ้าผมหายไปสองสัปดาห์คนทุกคนก็ไม่คิดถึงหรอก เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า เพราะว่าถามคนดูเลยครับ แต่ว่าเขาไม่คิดถึงผม ดู คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะว่าคลิปเนี้ยทำมาเพื่อ หายไปสองสัปดาห์เพราะเหตุใด นั่นแหละผมบอกไปแล้วขี้เกียจ เอ้ยไม่ใช่ บอกไปแล้วไม่มีเวลา แต่ไม่ใช่ที่พ่อบอกนะว่าขี้แตกอะไม่ใช่ ขี้แตกอะไรสองสัปดาห์เนาะ ขี้แตกสองสัปดาห์ บ๊ายบาย หนาวอะ พิมพ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ปิดคลิปหรอกพิมพ์ พิมพ์ บ๊ายบายสิ บ๊ายบาย ยุ่งมาก